อยู่ที่อ่างเก็บน้ำลำสำลาย มาพร้อมกับเหยื่อตกปลา จ่าสาพาตะลุยค่ะ เหยื่อตกปลาพร้อมตก อันนี้สูตรสองหัวขนุนนะคะ แล้วก็มีอีกสูตรนะคะ อ่า
สุดสาม
สูตรสามหัวตาลค่ะ วันนี้มาลุยที่อ่างเก็บน้ำลำสำลาย เป็นไงพี่วนะ
ลองเมื่อเช้านี่ได้ไปสี่หางไอ้สี่ตัวแล้วปลาตะเพียน
ตะเพียนเนาะ ตะเพียนไซส์สวยๆเลยนะคะ เมื่อเช้านี้เข้าแต่เช้าเลยนะคะ ก็
แต่อากาศยังยังหนาวอยู่
เอออากาศยังเย็นจัดอยู่ค่ะ ยังหนาวอยู่ เดี๋ยวรอดูอีกวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะ ทางนั้นก็เป็นหย่อนๆแล้วพี่วนะ มีอาการ มีอาการ อ่ะ วันนี้ลุยกันค่ะ สองสูตร อ่ะ ลงทั้งสองสูตรเลยนะคะ สูตรทั้งสูตรขนุนแล้วก็สูตรตาลนะคะ อ่ะ ใครสนใจก็
เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
อ่าตามนี้เลยนะคะ นานา ถ้าสนใจเพราะว่าพี่จ๋าสาแกก็ส่งตลอดนะคะ ส่งออนไลน์ตลอดค่ะ ใครสนใจก็ตามนี้เลยนะคะ เบอร์โทร ทั้ง Facebook ทั้งเพจนะคะ เนี่ย ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ อ่ะ โทรสั่งกันได้เลยค่ะ ก็ถือว่าดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าตอนเช้าก็